คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อยครับมาติดตามกลุ่มที่ไปก่อเหตุทุบกระจกรถแล้วขโมยทรัพย์สินภายในรถไปนะครับซึ่งถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งภัยสังคมที่เกิดขึ้นครับ ที่จับได้นี่คือตำรวจลาดกระบังเป็นคนจับแต่พื้นที่ก่อเหตุนี่เป็นพื้นที่ของ
ถูกต้อง
จระเข้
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 น้อย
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 พอเกิดเหตุปุ๊บผู้เสียหายก็รีบโทรแจ้ง191และทางเราก็ประสาน
ครับ
โรงพักข้างเคียงให้สกัดจับ
ลาดกระบังไปจับได้ที่ไหนครับพี่
ตร
จับได้ที่ตู้ยามสามแยก
งสามแยก
ถนนร่มเกล้า
จับได้ทั้งสองคนเลย
ทั้งสองคนเอารถอะ
นั่งรถมาด้วยกัน
กับรถ
มอเตอร์ไซค์
ไม่รถเก๋งเอารถเก๋งมา
รถเก๋ง อ๋อรถคันนี้คือเป็นรถก่อเหตุ
ครับ ใช่ใช่ที่ใช้
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับรถคันนี้
รถจอดอยู่ข้างหน้าครับ
จอดอยู่หน้า เชฟโรเลตคันเนี้ย
ไม่ใช่เชฟครับอีโก้ป้ายแดง
ไม่ใช่ป้ายแดงกันกริยา
อ๋อเชฟโรเลต
เชฟโรเลต
อ๋อรถเก๋งที่เห็นนี่นะครับ
เชฟโรเลต
ที่เห็นเนี่ยใช่ถูกต้อง
ส่วนใหญ่ก็ดูรถที่จอดไว้ตามข้างทางมืด
ใช่แผนประทุษกรรมจากแบบนี้ทุกเกือบส่วนมากนะครับ
ๆครับ
คือหนึ่งที่เปลี่ยว สองที่มืด
ครับ
และเวลาเกิดเหตุจะกลางคืนมากกว่ากลางวัน ครับแล้วก็ สังเกตถ้ามีของวางอยู่
ครับ
เขาก็จะลงมือตรงนี้ครับ
อุปกรณ์ที่ใช้นี่เป็นอะไรพี่
มันมีหลายเคสบางทีก็เตรียมมามีเป็นเหมือนกับค้อนก็มีบางที บางพวกก็หยิบก้อนหินหรืออะไรใกล้ๆใกล้ๆทุบเอาเลย
ทุบกระจกเหรอ
ทุบกระจกไขควงอะไรก็มีแล้วแต่
ไขควงนี่ใช้ลักษณะแบบไหน
คืองัดแงะครับบางเคสงัดใช่เสียบรูกุญแจบิดก็มี
งัดก่อน ครับ เราหรือเปล่าใช่ไหม ไปทุบแถวไหน
อ๋อเนี่ยเพิ่งออกมาแถวเนี้ยแหละครับ
แถวนี้เหรอ
ก็เพิ่งมาที่เนี่ยครั้งแรกครับ
ครั้งนี้ครั้งแรก
หมายถึงที่เนี่ยครั้งแรกครับ
ที่นี่ที่แรกเหรอ
ครับ
แล้วทำไมถึงไปเลือกทำอ่ะ
ขี่ตระเวนเฉยๆครับ
เพราะอะไรอยากได้ทรัพย์สินในนั้นเหรอหรือว่าอะไร
อ๋ออยากได้ทรัพย์สินเฉยๆครับ
ให้ถ่ายป่ะ
อ๋อส่วนใหญ่นี่ได้เป็นอะไร
กี่คน กี่คนเนี่ยห้าคนอีกคนล่ะ
ก็ได้บางทีก็ไม่ได้ครับ
บางทีก็ไม่ได้
ครับ
เลือกรถยังไงมีวิธีการเลือกยังไงว่าจะต้องทุบกระจกคันนั้นคันนี้
ส่องไฟฉาย
ทำคนเดียวเหรอหรือว่าทำกับเพื่อน
ทำกับเพื่อนครับ
ส่วนใหญ่นี่กี่คน
สองครับ
สองคน ตะเวนไปตามที่ไหนบ้าง
ไม่แน่นอนไปเรื่อยครับ
ของกลางที่เราพบในรถของผู้ต้องหาใช่ครับพบในรถของผู้ต้องหาบางส่วน
เรา พบในรถของเขา บางส่วนนี่มีเจ้าทุกข์ที่มารับไปแล้ว
ครับมีบางส่วนก็เจ้าทุกข์มาขอรับไปครับ
ครับแต่บางส่วนที่เหลืออยู่ก็มีทั้งกระเป๋า
ครับกระเป๋าสตรีได้ครับได้ครับ
เปิดดูได้ใช่ไหมครับ อ๋ออันนี้อยู่ในกระเป๋าแบบนี้อยู่แล้วหรือว่ายังไงครับพี่
ใช่ใช่อยู่ในนี้ครับคือที่เราพบ ของคนร้ายก็อยู่ในนี้นะครับเวลาออกมา เขาคงมีการรื้อค้นอะไรเรียบร้อยแล้ว
ครับ การติดตามขยายผลกลุ่มนี้ที่ไปก่อเหตุทุบกระจกรถมาเราไปที่ห้องเขาไปแล้วไปเจออะไรบ้างฮะส่วนของกลาง
ก็เจอทรัพย์สินหลายรายการนะที่ว่าผู้เสียหายเขามาชี้
ครับ
ก็มีพวก ที่ชาร์จ iPhone หูฟังพวกเนี้ย แล้วก็พวกกระเป๋าพวกหลุยพวกราคาแพง
ครับ
นะแล้วก็มีผู้เสียหายเข้ามาดู ที่ห้องสืบสวนของเรานะที่โรงพักแล้วก็ผลปรากฏว่าเป็นของเขาที่โดนทุบกระจกรถไป
ครับ
ก็อยากจะให้ช่วยประชาสัมพันธ์บอก
ตอนนี้
ผู้เสียหายต่างๆว่าใครที่เคยเป็นเหยื่อของพวกโดนทุบรถ
ครับ
นะครับให้ลองมาดูของกลางที่สน.จระเข้น้อย นะครับจะมีพวกกระเป๋าต่างๆมีเอกสารต่างๆอยู่ตรงนี้ครับและจุดสำคัญก็อยากจะฝากไปบอกว่าเรื่องการจอดรถสำคัญมากหนึ่งอย่าไปจอดในที่เปลี่ยว
ครับ
แล้วก็ที่มืด
ครับ
นะครับซึ่งจะเป็นอะไรที่ให้มันก่อเหตุได้ง่ายขึ้นแล้วก็ของมีค่าสำคัญมากไม่ว่าจะมีค่าหรือไม่มีค่าอย่าไปวาง ไว้ที่เบาะหลังหรือที่เห็นเด่นชัด
คุณผู้ชมครับการทุบกระจกรถแล้วขโมยทรัพย์สินภายในรถนั้นมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะครับในกรณีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายที่เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าหากคุณประมาทนั้นก็อาจตกเป็นเหยื่อให้กับภัยสังคมได้วันนี้หมดเวลาแล้วครับแล้วกลับมาตามติดข่าวกันใหม่สวัสดีครับ